อ่านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาสอนการลงเจ้ากลอง เอ็ม แอล Drum ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะลงไม่เป็นก็ได้นะผม เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เจ้า เอ็ม แอล Drum ตัวนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งจิกกว่าๆนะผมก็ให้ทำการนะครับ คลิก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 ขวานะแล้วก็เลือก WinRAR แล้วก็ แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับผม จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม อ่ามันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาสองไฟล์แล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งจะต้องใช้ควบคู่กับตัว เอ็ม แอล Drum Template Preset ตัวนี้นะครับผมซึ่งจะใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้สองไฟล์ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นให้เราคลิกไฟล์ตรงนี้นะครับ เอ็ม แอล Drum ตรงนี้นะผมก็ WinRAR เหมือนเดิมนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็นแยกไฟล์ไปที่ เอ็ม แอล Drum ตรงนี้นะครับ Template Preset ตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาอีกหนึ่ง หนึ่งไฟล์อย่างนี้นะครับผม หนึ่งโฟลเดอร์นะครับหนึ่งโฟลเดอร์อ่ะมันจะมีให้เรา เลือกสามตัวประมาณนี้นะครับผมซึ่งวิธีการติดตั้งก็จะอยู่ตรง Readme นี้นะครับผม คลิกคลิกเข้าไปนะครับเพื่ออ่านเขานะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะ อ่า นั่น เดี๋ยวลดลดขนาดของตัวอักษรลงสักนิดหนึ่งนะครับผมจะได้อ่าน ง่ายๆนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการติดตั้งเขาจะอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่ง เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองอันนะครับตรงหัวข้อตรงนี้นะครับผม ซึ่งให้เพื่อนๆนะครับ ทำตามสองขั้นตอนนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ กด enter ไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาทำการติดตั้งกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพับหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับผม จากนั้นถอยกลับมานะครับเพื่อทำการติดตั้งนะครับผมตัวนี้นะครับ เอ็ม แอล Sound Lab Drum ตรงนี้นะผมก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next นะครับ กด I accept ตรงนี้นะครับผม กด next นะครับ ตรงนี้ก็ กด next ไปได้เลยนะผมสังเกตดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า Program Files ตัวนี้นะครับมันจะเข้าไปอยู่ที่ Program Files นะครับก็คือหกสิบสี่บิตนั่นเองนะครับตัวนี้ กด next ไปได้เลยนะครับ ก็กด install ไปนะครับ คอยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไฟล์ตัวนี้มัน ค่อนข้างจะ ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งกิกกว่านะครับผม ก็รอเซตเมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้กดปุ่ม yes ไปนะครับผม เขาก็จะทำการวิ่งแบบนี้นะครับ ก็รอสักนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดยังติดตั้งไม่เป็นก็ดูวิธีนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดที่ติดตั้งเป็นแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม finish ไปนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปดูนะครับว่าเจ้า เอ็ม แอล dump ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับผม ซึ่งก็ ลองเข้าไปที่ Drive C นะครับผม เมื่อกี้มันไปอยู่ที่ Program Files ตรงนี้นะครับผม อ่ะนี่นะครับผม เอ็ม แอล dump นะครับก็คือ เอ็ม แอล Sound Lab ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เขาจะมาอยู่ที่นี่นะครับผม นี่ ปรากฏว่าเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมมันจะเป็น เอ็ม แอล dump ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันมันไม่ใช่ไฟล์ .dll นะครับ ไม่สามารถที่จะนำไป ใช้งานใน ใน Reaper ได้นะผมเราจะต้องทำ ตามขั้นตอนเขาดังนี้นะครับผมไฟล์นี้นะครับ ลองคลิกขวาดูนะครับ เลือก property ดูนะครับผม มันจะเป็นไฟล์ .exe นะครับผมไม่ใช่ .dll นะครับผมโอเคนะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ใช้เจ้า preset ตัวนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการก็ตามที่เราอ่านตรงนี้นะครับ readme เมื่อกี้เนี่ยที่เรา พักหน้าจอไว้ก่อนนะครับผมนี่นะครับ อ่าอันนี้แถวที่หนึ่งนะที่เราจะต้องทำตามนี้นะครับผม ก็คือก็บอกว่าให้เราเนี่ย นำไฟล์นี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ตรงนี้นะครับ ไว้วางไว้ตรง เอ็ม แอล Sound Lab ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรง preset เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม ตัวแรกนี่นะครับ ก็คลิกขวาแล้ว copy ไปได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเขาบอกให้นำตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ตรง preset นั่นเองนะครับผม โอเคนะอ่ะเราเลือกตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาเลือก copy ไปนะครับผม จากนั้นเราก็เข้าไปที่ เอ็ม แอล dump เมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะ ปรากฏว่า เมื่อเราเข้าไปที่ เอ็ม แอล dump ตัวนี้แล้วนะครับผม ปรากฏว่ามันไม่มี มันไม่มี preset ใช่ไหมครับ เขาบอกให้เราไปวางที่ preset นะครับ เอ็ม แอล dump แล้วก็ preset แต่ว่าในนี้มันไม่มี preset นะครับ เมื่อกี้เนี่ย ทีนี้แหละครับผมก็คือว่าจะเกิดปัญหานะครับว่าให้มันอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับผมก็ลองมาดูนะครับ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับที่จะเข้าไปที่ preset ของเขานะครับ ก็คือว่า ให้เพื่อนๆนะครับผม ก๊อปตรงนี้นะครับผมเปอร์เซ็นต์นะครับ App Data เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมให้ทำการก๊อปอย่างนี้นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ เลือก Copy มานะครับผม จากนั้นให้ไปที่ปุ่มแว่นขยายตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้าน taskbar ตรงซ้ายมือนะครับ หรือถ้าไม่เจอตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกตรงนี้นะครับผม คลิกขวาตรงรูป Windows ของเรานะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม Search นะครับ Search ก็คือค้นหานั่นเองนะครับผม เมื่อ Search ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ให้ทำการนะครับผม คลิกขวาตรงคำว่า Search Windows นี่นะครับ แล้วกด Paste ไปนะครับผม เราจะเจอ เปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม ฉะนั้นให้คลิกคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมก็ให้มองหานะครับ เอ็ม แอล นี่นะครับผม ให้มองหานี่นะครับ เอ็ม แอล Sound Lab นะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ็ม แอล Dump นะครับผมก็คือ เอ็ม แอล Sound Lab ก็คือตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็เป็น เอ็ม แอล Dump นะครับผม นี่นะครับ เอ็ม แอล Dump แล้วก็เป็น preset นะครับ เราก็กด เอ็ม แอล Dump เข้าไปนะครับ จากนั้นกดไปที่ preset นะครับผม อ่าเราก็มาวางไว้ที่นี่นะครับ พอดีว่าผมนำมาวางไว้แล้วนะครับ อ่าอันนี้นะครับ สมมติว่าผม ลบไปก่อนนะครับนะครั้งแรกจะไม่มีอะไรนะ เราก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด อ่าเราไปก๊อปมาก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่าคลิกขวาเลือก Copy นะครับผม จากนั้นก็ นำไปวางตรง preset ของเราตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ต้องจำให้ดีๆนะครับผมว่าเป็น App Data Roaming เอ็ม แอล Sound Lab เอ็ม แอล Dump แล้วก็เป็น preset นะครับผม ก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆแล้วกด paste ไปนะครับผม อันนี้ก็คือว่าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องนำไปวางนะครับ ตัวต่อไปนะครับผม ก็คือตัวที่สองนี้นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆจะต้องนำตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ที่เหมือนเดิมนะครับ App Data เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับผมก็ให้เราก๊อปไปนะผมคลิกขวาเลือก Copy นะครับผม อ่าเราก็ ซึ่งมันก็คือตัว ตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่เราจะต้องนำไปวางเป็นตัวที่สองนะครับผม คราวนี้เราก็เข้าไปที่ปุ่มแว่นขยายเหมือนเดิมนะครับ หรือว่า คลิกขวาตรงปุ่ม Windows ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วเข้าเข้าไปที่คำว่า Search นะครับ ฉะนั้นก็ คลิกขวาเลือก Paste เหมือนเดิมนะครับผมเป็น App Data นะครับ เมื่อ App Data ขึ้นมาเราก็กดคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ เขาจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็ มาดูนะครับว่าให้ให้เข้าไปตรง Reaper นะครับ แล้วก็ Template นี่นะครับผม Reaper แล้วก็ Track Template นะครับผมก็ เราก็เข้าไปตามนี้นะครับ เราก็หา Reaper นะครับ นี่นะครับ Reaper ซึ่งเราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น Reaper ที่ อ่ามันมันมากับ อ่า มันมากับเจ้าโปรแกรมนะครับผมก็เข้าไปที่ Reaper เลยนะครับผม เมื่อเข้าไปที่ Reaper ปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าให้เราเข้าไปที่ Track Template ตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปที่ Track Template นะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วมันคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม อ่านี่ผม นำมาวางไว้แล้วนะครับผมก็สมมติว่าเราเราลบทิ้งไปก่อนนะครับผม อ่าสมมติว่าเราจะมาวางที่นี่นะครับ Track Template นะครับผมตรงนี้ต้องจำดีๆนะครับผม App Data Roaming Reaper Track Template นะครับ เนี่ยเราก็นำไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปวางเอาไว้นะครับก็คือ ไฟล์นี้นะครับผม คลิกขวานะครับเลือก Copy นะครับผม ฉะนั้นเราก็เข้าไปที่ Track Template ตรงนี้นะผมคลิก ที่ขวาบนพื้นที่ว่างๆนะครับกด paste ลงไปเลยนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับไอ้ห้า track นี้ตอนแรกมันจะไม่มีนะพอดีว่าเราเคยสร้างเอาไว้นะ อันนี้ผมลบไปก่อนก็ได้นะครับผมสมมตินะครับคือครั้งแรกมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะว่างเปล่าอย่างนี้นะเมื่อเราวาง ML DRUM ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับทีนี้อ่ะคราวนี้เราลองมาเปิดเจ้า Reaper อ่าหกสิบสี่ บิตกันดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ เราก็จะพักหน้าต่างพวกนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาลองเปิด Reaper ดูนะครับผม โอเคนะครับอันนี้เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าผมไม่ไม่ save นะครับ don't save ไปนะครับ อ่าเราพักหน้าต่างนี้ไปก่อนนะทีนี้เรามาเปิด Reaper นะครับผม ซึ่งเป็น อ่า Reaper หกสิบสี่ บิตดูนะครับผมว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่ผมให้เพื่อนๆไปโหลดกันนะครับ ทีนี้เราเข้ามาที่ Reaper นะครับผม ซึ่งก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับหกสิบสี่ บิตนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่แอปก็ได้นะครับผม ก็คือหกสิบสี่ บิตตรงนี้นะครับ โอเคนะสมมติเราเปิดจากข้างนอกนะครับผมก็คือ Reaper ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดปุ่ม yes ไปนะครับผม จากนั้นก็คอยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม Reaper ก็กำลังรันอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่าเจ้ากลองตัวนี้มัน ใช้งานได้หรือยังนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆนะครับ ต้องไม่ลืมนะว่าเราต้องกด Option ตรงนี้นะครับ Preference นะครับ ก็คือการตั้งค่าครั้งแรกตรงนี้นะครับ ที่เรากด Edit ไปนะครับผมจะจำกันได้นะครับผม ถ้ามันไม่เจอต้องเข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ Edit แล้วก็กด Add นะครับ แล้วก็เข้าไปหา ไปหา Reaper หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ Program Files นี้นะครับ ก็เป็น Reaper นะตรงนี้ Reaper แล้วก็ อันนี้ Dintech นะนี่กด Reaper ตรงนี้นะกด วี เอส ที ตรงนี้แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นก็ Rescan แล้วก็หรืออาจจะเป็น Clear Cache ตรงนี้นะผมกด Apply แล้วก็โอเคไปนะครับผม โอเคนะทีนี้เราลองมาดูว่าเจ้า ML Drum นี้เข้ามาหรือยังนะผม ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปตรงพื้นที่ว่างๆเพื่อสร้าง track ขึ้นมาก่อนนะครับผม อ่าผมสร้าง track แล้วนะ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็นอ่า Input MIDI Loop MIDI Port แล้วก็เลือกเป็น Channel สิบ นะครับผมเป็นช่องกลองนะครับ ก็เปิด เปิดปุ่มแดงด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็เปิดลำโพงไว้นะครับ จากนั้นเรามากด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อ่ามัน run แล้วนะครับผม อันนี้ Bassmidi เราก็เห็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ซึ่งเอาไว้ใช้ดึงไฟล์ดนตรีนะครับผม ที่เป็น อ่าสำหรับ Reaper เวอร์ชันหกสิบสี่ บิตนะครับผม ต้องใช้ Bassmidi ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็น สามสิบสอง บิต อาจจะใช้ Bassmidi เวอร์ชันสามสิบสอง บิตก็ได้นะครับ หรือใช้ Resin Pro ก็ได้นะครับผม อ่า มันได้สองตัวนะ ทีนี้เรามาดูกลองเมื่อกี้นี้นะว่าอยู่ตรงไหนก็หาจากปุ่มนี้แหละครับผม อ่ะ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ วี เอส ที วี เอส ที สาม ไอ ตรงนี้นะครับผมก็เจอ ML Drum แล้วนะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Add นะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบดูว่ามันเสียงออกหรือเปล่านะครับ ก็คอยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ อย่างนี้ถือว่าทำงานได้แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต ก็สามารถใช้งานได้นะ ผมอาจจะปรับตรงนี้เป็น zero นะครับผม มันจะดังขึ้นนะครับผม เราสามารถปรับความแน่นความดังของเสียงได้นะครับ โดยกดปุ่มมิกเซอร์ตรงนี้นะครับ และเราสามารถเลือกปรับให้ปรับตรงนี้ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นคองกองกระเดื่องนะครับผม ตรงนี้ ถ้าเกิดเลือกตัว S ตัวเดียวเนี่ย กระเดื่องจะเล่นตัวเดียวนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวอื่นจะไม่เล่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เข้าไปที่มิกเซอร์นะครับ ถ้ากด กดปุ่ม S ออกไปเหมือนเดิมก็สามารถเล่นทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นกลอง snare หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม อ๋อ ตัวนี้เป็น snare นะครับผม อ่า snare ปิดไปนะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นกลองทอมหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะเป็นคงจะเป็น ไอ แอด นะครับผม อืม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น crash หรือเปล่า อ๋อ นี่นะครับผม อ่า โอเคนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกปรับได้เลยนะครับผม ปรับค่าความดัง เสียงทุ้ม เสียงแหลม เสียงกลางได้หมดนะครับ ที่นี่นะก็จะมีปุ่มให้เราเลือกปรับได้นะครับผม เห็นไหมฮะ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะ ทีนี้ผมจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับผม เราจะมาลองทดสอบเจ้า Bassmidi ดูนะครับ ว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะ ผมก็ลองคลิกนี่นะครับ สมมติจะสร้าง track กีตาร์สัก สักสี่ห้า track ประมาณนี้นะ ผมก็เลือก track แรกนะครับ กดปุ่มกดปุ่ม Shift ที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วกด track สุดท้ายเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับผม Input MIDI นะ Loop MIDI Port แล้วก็เป็น All Channel นะครับ คลิกถูกข้างหน้าทั้งหมดนะครับ ลำโพงเปิดหมดนะ ทีนี้เรามาใส่ชิ้นดนตรีกันสักนิดนึงนะครับผมจะลองดูว่าเจ้า Reaper หกสิบสี่ บิตเนี่ยสามารถทำงานกับ Bassmidi ได้หรือเปล่านะครับผม ทีนี้ก็กด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เราก็ต้องกดปุ่มปุ่ม Add ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน นี่นะครับ มันจะมีปุ่ม Add อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับผม กดปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อ่ามันมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะ ลบทิ้งไปนะครับผม กดปุ่ม Add ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับ ดึงลากมาก่อนนะเมื่อกี้มันถูกปิดไว้อย่างนี้นะผม ให้เพื่อนๆกดคลิกซ้ายค้างบริเวณเส้นนี้นะครับ แล้วกดลากมานะครับผม อ่าลองกดปุ่ม new นะครับ ก็จะเจอ Bassmidi แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เรากดปุ่ม add นะครับ จากนั้นกดปุ่ม sound font ตรงนี้นะครับ เลือกปุ่มไฟล์ตรงนี้ครับผม จากนั้นก็โอเคนะ เจอชุด กีตาร์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะมีชุดกลองชุดกีตาร์และก็ดนตรีต่างๆนะครับ สำหรับไว้สร้างโปรเจกต์นะที่นี้เรากดกีตาร์ไนลอนก่อนนะครับผม กด Open นะ เมื่อเลือกกีตาร์แล้วก็เลือก Open นะครับผม ตรงนี้เราสามารถปรับ Reverb ได้นะครับผมเนี่ย คอรัสก็ได้นะครับ Reverb เพื่อนๆอาจจะปรับเป็นอยู่ในห้อง อยู่ในเวทีการแสดงก็ได้ หรือเราจะยังไม่ไม่เลือกก็ได้นะ เป็น no effect ไปก่อนก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ คอรัสเนี่ยนะครับ สามารถปรับเลเวลระดับของเขาได้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ กดปุ่มโอเคไปนะครับผม อ่ะโอเค ชิ้นนี้ก็เสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับผม ตั้งชื่อว่าไนลอนนะครับผม กีตาร์ไนลอน Enter ไปนะครับ จากนั้นก็ไปตัวที่สองเลยนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ไปนะครับผม ทีนี้ผมก็เลือก Bass MIDI มาเดิมมา หรือว่าจะเป็นดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยก็ได้นะครับ กด Sound Font นะครับ ทีนี้กดปุ่มไฟล์ ทีนี้เป็นกีตาร์ Steel นะครับ Open ไปนะครับ ตรงนี้จะตั้งค่าก็ได้ สมมติว่าผมไม่ตั้งแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วนะก็กดปุ่มนี้นะครับ โอเคไปนะ ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ เรียกว่า Steel นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นก็ชิ้นต่อไปเลยนะครับผม เจอ Bassmidi ก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ กด Sound Font นะครับผม กดปุ่มไฟล์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปด้วย Guitar Clean นะครับผม แล้วก็กด Open จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับผม ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็ พิมพ์ว่า Guitar Clean นะ C L E A N นะครับผม Enter ไปนะครับ ตัวต่อไปนะสมมติว่าผมจะเป็น Overdrive แล้วกันนะครับผม ก็ดับเบิล ดับเบิลคลิกซ้ายที่ Bassmidi นะครับผม เลือก Sound Font ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกไฟล์นะครับผม ก็เลือกเป็น Overdrive เลยนะครับ Overdrive Guitar นะ คลิกปุ่ม Open เพื่อนๆก็สามารถปรับพวกนี้ได้นะผม ตามที่เราชอบเลยนะ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ไม่ปรับแล้วกันนะ ผมจะทำให้ดูว่ามันสามารถ ใช้ใช้ Bassmidi นี่ดึง Sound Font ดนตรีมาได้หรือเปล่านะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะก็กดปุ่มโอเคไปนะครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Overdriven นะครับผม พยายามสอนให้ให้เร็วนิดนึงนะครับ เวลาจะได้กระชับนะครับผม อาจจะพูดไวไปบ้างยังไงต้องขออภัยนะ ได้ที่แล้วกด Enter นะครับผม ต่อไปจะเป็น Distortion นะครับผม ก็ เอฟ เอ็กซ์ ไปนะครับ แล้วมันคลิกซ้ายนะครับที่ Bassmidi นะครับ เลือก Sound Font นะครับผม จากนั้นก็คลิกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Distortion ตรงนี้นะครับ แล้วกด Open นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับผม ตรงนี้ก็พิมพ์เป็น Distortion นะครับ โอเคได้ที่แล้วกด Enter นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบเสียงว่าดนตรีมันออกหรือเปล่านะครับ ผมก็เปิด โปรแกรมคาราโอเกะของเราขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าผมใช้ปลั๊กอินกลองอย่างเดียวนะครับ เอ็ม แอล Drum ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็ลองพิมพ์ว่า เอ็ม แอล Drum ก่อนนะครับ จะได้ไม่ไม่งงนะครับ ไม่ได้ใช้กลองตัวอื่นนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้กลอง Sound เอส เอฟ สอง นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองมาดูนะ มาทดสอบเสียงกันดูนะครับ เสียงออกแล้วนะครับผมตัวนี้ ถือว่าใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ สังเกตดูนะมีแถบดนตรีด้านหลังนะครับผม กดปุ่มวิวนะครับ เลือกมิกเซอร์นะครับ ปรับดนตรีลงสักนิดนึงนะ นี่ตอนนี้คือใช้ได้แล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวปรับกลองลงสักนิดนึง ถ้ากดปุ่ม S นะครับกลองจะเล่นชิ้นเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าปิดถ้ากดปุ่ม M นี่กลองจะไม่เล่นนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับการลง เอ็ม แอล Drum นั่นเองนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรมา จะมาสอนเรื่องอะไรอีกก็ค่อยดูกันอีกทีนึงนะผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม